นี่จะเป็นภาพบรรยากาศพิธีเททองหล่อเกศพระนั่งเมือง วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเครื่องบวงสรวงครับ
ทานสี่
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คอย
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับกุศลจิตอันนั้นจะ
พร้อมในการที่จะ หล่อพระเกศครับ ก็เตรียมความพร้อมครับ
ส่งผล นะครับในการประกอบการมงคลในครั้งนี้ให้สำเร็จ นะครับ เป็นอธิษฐานบารมีของทุกท่านนะครับ ผมขอกราบนมัสการนะครับ พระวชิรญาณวิสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยจุดธูปเทียนชัยหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับ พุทโธสัพพัญญุตาโย ธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคพลโถ อิเจตังรัตนตยัง เอตัสสาอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจานัสสันตุสัพพโสถีภวันตุเต พุทธังเทวานังชัยยะมังคลัง มหาประสิทธิเม ธัมมังเทวานังชัยยะมังคลัง มหาประสิทธิเม สังฆังเทวานังชัยยะมังคลังมหาประสิทธิเมเราไหว้พระก่อนทุกท่านว่าตามผมนะครับอิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเร
ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามิ อังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ผมจะให้ทุกท่านกล่าวนะโมสามจบพร้อมเพรียงกันก่อนที่ผมจะกล่าวอัญเชิญเทพเทวดาลงมา ท่านน้อมจิตน้อมใจอัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำเคหสถานประจำบ้านเรือนบริษัทของท่านมาด้วย มาร่วมประกอบพิธีอนุโมทนาสาธุการในวันนี้นะครับให้ทุกท่านกล่าวนะโมสามจบพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจนะครับ โอม สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ภริธานุภาโวสทา รักขตุติ เสร็จ ภริทวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปาริตังพนัน ตุ โอม สัก ที่สิบสองนะครับ ขึ้นสองค่ำเดือนแปดนะครับ วาระดิถีมงคล นะครับ วันนี้ ดาวการเงินโดดเด่นนะครับ ด้วยเลขสองแปดนะครับขึ้นสองค่ำเดือนแปดนะครับปีมะโรงนะครับจุลศักราชหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก นะครับ บันทึกบุญนะครับบันทึกบารมี ฝากไว้ในแผ่นดินนะครับภายใต้บารมี หลวงพ่อสุริยันนะครับท่านเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย นะครับ ภายใต้บารมี หลวงปู่คำพานนะครับภายใต้บารมี หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ พุทธ บารมีแห่งพระนั่งเมือง นะครับ บารมี
หายมานั้น โอ้อนุโมทนานะครับอนุโมทนาทางนี้กำลังเตรียมทองคำ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับขอขอความเมตตาหลวงพ่อได้นั่งยังประจำจุดนะครับจะได้ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ตอนนี้เยอะมากนะครับที่จะได้เข้ามาถวายทองคำเพราะฉะนั้นจะได้เป็นจุดรับรองเดียวนะครับเนื่องจากว่าลูกศิษย์ลูกหา เมื่อได้ประกาศรับทราบข่าวสารเจตนางานบุญอันเป็นมหากุศลครั้งนี้แล้วก็อยากจะเสียสละสิ่งของที่มีค่าเป็นศรัทธาอันมีคุณสามบาทอนุโมทนาสาธุ
สร้อยเลยนะตัดสร้อยเลยใครมีสร้อยนะ
อ่าอนุโมทนาสาธุ ในการถวายสุวรรณ
หล่อพระเกศเด้
สุวรรณแปลว่าทองคำนะครับเป็นสิ่งที่ล้ำค่า
อ
ขององค์พระนั่งเมืองในวันนี้ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมหล่อหลอม ส่วนสำคัญ โอ้อนุโมทนากับคุณแม่คุณแม่ถอดกรอบทองออกจากพระเลยนะครับวันนี้จะน้อมถวายหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณขอทางให้คุณแม่